เรามองว่าการเอาวัฒนธรรมมาทำให้มันร่วมสมัยให้คนมาหันมามองแล้วสนใจมันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คนรุ่นใหม่สนใจในเรื่องของวัฒนธรรมมากขึ้นแค่นั้นเองครับคำว่าทศกัณฐ์เป็นราชาแห่งยักษ์ก็เข้าใจครับเพียงแต่ว่าทศกัณฐ์ก็คือตัวละครที่มนุษย์แต่งขึ้นมาทีนี้พอเราเอามานำเสนอปุ๊บเราก็มีการเขาเรียกว่าพูดคุยแล้วก็มีการระมัดระวังอย่างดีในการท่วงท่าในการใช้ในการถ่ายทำ
อืมอืม อือฮึ อืม ตัวละคร ครับ ครับ
MV ท่วงท่าเราก็จะไม่ให้ผิดปกไม่ให้ผิดแผกไปจากท่าโขนเพราะเรามีคนที่มีความรู้ด้านนี้คอยให้คำปรึกษาอยู่ครับก็คือเป็นคนที่ทำงานในกรมศิลป์เคยมีความรู้เคยทำงานในกรมศิลป์แล้ว
อืม อืม ครับ อา อาครับ
ก็เรามีความรู้ทางด้านนี้นะครับก็คือเราไม่ได้บอกว่าท่านเป็นเจ้าหน้าที่ในกรมศิลป์ไม่
อา ครับๆ
ได้ตั้งงานผ่านกรมศิลป์ก็เพราะว่ารู้ว่าละเอียดอ่อนครับก็เซนซิทีฟก็เลยถึงได้มีการว่าจ้างเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องหรือผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปกรรม
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
นาฏศิลป์ไทยมาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ว่าช็อตนี้ถ่ายได้ไหมแบบนี้โอเคไหมอย่างนี้ทศกัณฐ์ทำได้ไหมซึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ท่านให้คำแนะนำอย่างดีว่าอันนี้ทำได้ทำไม่ได้นะครับก็
อืม
ออกสิ่งที่ออกมาทั้งหมดก็คือผ่านการ เรียกว่าการแนะนำหรือว่าคำถามมาหมดแล้วว่าทำได้หรือเปล่าครับผมเข้าไปคุยครับก็ข้อมูลนี้ก็คือข้อมูลจริงเพราะว่า
ครับ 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 อ๋อ ครับ
ท่านก็บอกว่าเนี่ยการที่เข้ามาคุยเนี่ยเพื่อไปคุยก่อนจะฟ้องถ้าเกิดว่าการพูดคุยวันนี้ไม่เห็นผลหรือว่าไปในทางที่ไม่โอเคกันเนี่ยท่านก็จะฟ้องเพราะว่าท่านเตรียมรายชื่อแล้ว10,000
อืม โอ้ ครับ
รายชื่อแต่ว่า
โอ้
ถ้าวันนี้การพูดคุยโอเค สรุปแล้วไปทางที่ดีคือเรายอมแก้ไขตามที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็จะไม่ฟ้อง
อืม
แต่ว่ามี ข้อแม้ว่าถ้าแก้ไขแล้วจนเต็มที่แล้วแล้วเขายังไม่พอใจเขาขออนุญาตแบนถ้าแบนได้เขาขออนุญาตแบนซึ่งถ้าเรายอมเนี่ยก็ให้เขาแบนแต่ถ้าเราไม่ยอมเขาก็มีการเรื่องฟ้องกันต่อไปครับที่บอกเขาอยากให้คนรุ่นใหม่หันมาท่องเที่ยวไทยนะครับทั้งไม่ใช่คนรุ่นใหม่ก็คนไทยทุกคนนะครับ
ครับ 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 อืม อืม
เราเน้นคนไทยไปก่อนว่าอยากให้คนกลับมาเที่ยวเมืองไทยเพราะว่าช่วงนี้คนไปญี่ปุ่นเยอะมากไปต่างประเทศเยอะนะซึ่งจะมองว่าแล้วก็มีข่าวเรื่องของความก่อความไม่สงบในหลายจังหวัดนะที่ผ่านมา
ครับ อืม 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 อืม
ทำให้คนไทยขยายการเที่ยวไทย
ครับ
เราก็อยากให้คนรู้ว่าเมืองไทยน่าเที่ยวยังเที่ยวได้อยู่มันเป็นเหตุการณ์ไม่สงบแค่นานๆเกิดขึ้นทีซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันเพราะว่าประเทศเราไม่ใช่เป็นประเทศแห่งการก่อการร้ายอยากให้ว่าเมืองไทยเรามีอะไรดีงามสวยงามมาเที่ยวกันเถอะกลับมาเที่ยวกันเถอะอย่าไปกลัวอะไรแต่ว่าการนำเสนอถ้าแบบเป็น
อืม ครับ ครับ
หนังสั้นเป็นอะไรทั่วไปมันทำมาเยอะแล้วเราก็เลยคิดว่า
อืมอืม เป็นมิวสิกวิดีโอดีกว่า
กุศโลบายใหม่ ใช่ที่ผมจะทำให้คนรุ่นใหม่หันมามองอยู่ในการ
อืม ครับครับ
ใช้วัฒนธรรมไทยใช้โขนใช้รามเกียรติ์ในการให้คนรุ่นใหม่เฮ้ยน่ารักดีนะมียักษ์มาเชิญชวนเที่ยวไทยมันดู
อืม อืม อาใช่
เกิดความแบบให้คนหันมามองนั่นเองครับถ้าคิดว่าเป็นอย่างนั้นผมก็คงไม่ทำว่าผมก็เองก็
คือ อืม
จริงก็เราก็หลงไหลแล้วก็ชื่นชมในวัฒนธรรมไทยอยู่เพราะฉะนั้นเราคิดดีแล้วว่ามันน่าจะเป็นการเอาวัฒนธรรมมาช่วยให้คนมันน่าให้มันดูคนรุ่นใหม่หันมามองมากขึ้นหันมามองการท่องเที่ยวไทยหันมามองวัฒนธรรมมากขึ้นก็เลยเอากิมมิคเล็กๆก็เพิ่งจะใช้ประโยชน์ของชาติใช้สมบัติของชาติมาช่วยทำให้มันดูแล้วก็เพิ่มการท่องเที่ยวได้ณวันนี้ครับโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเด็กรุ่นใหม่อย่างที่บอกเด็กรุ่นใหม่ไม่ได้อ่านหนังสือยาวๆแล้วใช่ไหมครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับครับ
เพราะฉะนั้นการที่ทำให้เขาคนรุ่นใหม่หรือว่าเยาวชนเริ่มหันมาสนใจอะไรมันต้องใช้กลยุทธ์ใหม่ๆถ้าเขาจะหันกลับมาหันดูมามองวัฒนธรรมไทยหันมามองเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
มันต้องหาอะไรใหม่ๆที่เขากระเพื่อมความสนใจเขาได้แล้วความทางกลับมามองว่าเอ้ยแบบนี้สนุกดีไม่เหมือนที่เคยเห็น
อืม
เขาก็จะขับการกลับมามองซึ่งมันก็เป็นประโยชน์ต่อการให้วัฒนธรรมไทยเข้าถึงกับคนรุ่นใหม่แล้วก็คนทั่วไปได้ง่ายขึ้นครับ